สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีเมนูหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือ ส่วนผสมของเราก็จะมีเกลือป่น รากผักชีสับ ผงปรุงรส กระเทียมสับ พริกสดสับ ต้นหอมซอย หมูสามชั้น ห้าร้อย กรัม ล้างทำความสะอาด เราก็จะนำหมูสามชั้นมาหั่น ความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จุดแก๊สตั้งกระทะ นำหมูสามชั้นลงไปรวน ไม่ต้องใส่น้ำมัน เมื่อหมูสามชั้นเราเป็นสีเหลืองอ่อนแล้ว เราก็จะตักน้ำมันออกให้หมด ใส่กระเทียมสับ สองช้อนโต๊ะ รากผักชีสับ ห้าต้น ผงปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะ พริกสดสับ สองช้อนโต๊ะ หรือประมาณ สิบเม็ด คลุกเคล้าให้เข้ากัน เกลือป่น ครึ่งช้อนโต๊ะ ใช้ไฟกลางไฟค่อนข้างอ่อน คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปิดแก๊สใส่ต้นหอมซอย เมนูนี้ทานเป็นกับแกล้มก็อร่อย ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยดี ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ สวัสดีครับ